คุยอะไรกันจังหวัดจันทบุรีไม่ดราม่าเปิดภาพสยบประเด็นดราม่าแย่งซีน เบลล่า ร่วมเฟรม แก๊งภาษามลายูหรือภาษามาเลมิ้นขีดกลางมิวขีดกลางมากกี้ ต่างยิ้มแย้มทักทาย หลังเมาประเด็นแย่งซีนจนกลายเป็นกระแสดราม่ากันมายาวนาน กับแก๊งนางเอกภาษามลายูหรือภาษามาเลมิ้น ชาลิดา มิว นิษฐา และมากกี้ ราศีทางช่องยูทูบของ ใหม่ ดาวิกา ภาพพิงไปกระทบจนเกิดดราม่าถึงเบลล่า รานี โดยนางเอกภาษามลายูหรือภาษามาเลทั้งสีดาหน้ากันออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ยังดราม่ากันไปจังหวัดจันทบุรียังมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้กันอยู่ล่าสุด วันที่ 26 เดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2566 ในงาน มหกรรมความบันเทิง ฉลองครบรอบ 53 ปี ช่อง 3 Beloved Festival 53 ปีดีต่อใจ ขณะเหล่าพระนางซุปตาของช่องมาร่วมโชว์ในขบวนพเหรถก่อนการแข่งขันฟุตบอล ปรากฏภาพของเบลล่า รานี และมิ้น ชาลิดา ซึ่งก็ได้มีการเข้าไปพูดคุยทักทายกัน โดยนอกจากนั้นยังเผยโมเมนต์ยิ้มแย้มของเบลล่า และนางเอกภาษามลายูหรือภาษามาเลทั้งมิ้น มิว และมากกี้ ร่วมเฟรมเป็นครั้งแรกหลังเกิดประเด็นดราม่าหนักหน่วงที่ผ่านมาด้วย